หลวงพ่อกิติวุฒโธ อาจารย์สุกินวิหารวรรณเขต วัดธรรมกาย ฟังหมดแหละ แต่ก็เอามาเทียบดูว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเนาะ เป็นตัวเช็ค อาตมาก็สายหลับตาเหมือนกัน นั่งสมาธินี่โอ้มีความสุขมากเลยนะ พอได้เข้าฌานปุ๊บเนี่ย เอกคตาลมอากาสานัญจายตนะ สว่างวาบมาเลยนะโอ้ยจะปั้นเอา วิมานเพชรวิมานทองเป็นธรรมกายก็ได้นะหลับตาไปปุ๊บเดี๋ยวมาไวเลยนะอาตมาเนี่ย มันจะเข้ามา พอมันมีพอไปเข้าอากาสามันว่างวาบไปนั่น หายหมดเลย ตั้งนั่งตั้งแต่หกทุ่มยันสว่างตั้งแต่สี่ทุ่มยันสว่าง เป็นเรื่องปกติมันต้องลุก ไม่อยากลุกไปทำงานเลย ไม่อยากสว่างเลย มันไป มันไปได้เอาบ้านเอาเมืองมาแลกก็ไม่เอาเนี่ยนะ เอาสาวๆสวยๆมาก็ไม่เอาหรอก มันไปโน่นนะตอนตอนปฏิบัติธรรมเป็นหนุ่มๆนะสมัย มาใหม่ๆปฏิบัติธรรม มามาได้อยู่กับสาวโศกนี่แหละ มาปฏิบัติใหม่ๆนะมาตอน สิบเจ็ดสิบแปดตอนนั้นนะมันมันนั่งสมาธิจิตมันนิ่งได้ง่ายนะตอนนั้นนะมันไม่สับสนอะไรมากเพราะว่ามันจะ เพียวๆนั่นก็เล่าให้ฟังว่ามันไม่ได้อะไรหรอกไปได้ติดความสุขอย่างหลวงตามหาบัวได้ได้พระอรหันต์นั่นนะแต่มาก็ได้นะ นั่งเข้าไปปั๊บมันจะกิเลสนิวรณ์จะมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทีแรกพอเราเราเราจิตเราสงบนิวรณ์หายไปพึ่งเข้ามาน่ะพึ่งนั่นน่ะโอ้ยหลวงตามหาบัวได้เราก็ได้อย่างนั้นมันไม่ใช่อรหันต์ เออพอออกจากนั่งปั๊บ เจอภาษาสาวๆมาก็โอ้ยสวยเหมือนเดิมอีกแล้วอ้าวมันตอนนั่งแล้วมันว่าง <laughs> มันเบามันสบายพอออกไปแล้วไม่ได้อีกแล้วโอ้ตอนนั้นน่ะสิบเจ็ดสิบแปด <laughs> มันไม่ได้แล้วเอาไปเอามาเลยโอ้มันจะให้แล้ว มาปรึกษาใหม่มาศึกษากับสมณะใหม่มาอะไรใหม่เพราะทางด้านเราจะไปติดนะเพราะครูก็สอนให้ไปติดก็เลย จากนั้นมาก็ไม่ไปเอาตัวนั้นเอา ที่อยากจะไปเอาตัวนั้นมันไม่ได้หรอกไม่ใช่ฌานพุทธ ชาวพุทธต้องมาออกมาช่วยการทำการทำงานเนี่ยนะมาช่วยต่อมาก็ กลับมามา เดินมรรคองแปดมาอยู่ปฐมโศกมาอะไรเนี่ยแต่ก่อนที่ไปนั่งได้ฌานไปนั่งอยู่ป่าช้าศีรษะโศกนะ ที่ไปได้นะนะ ไปนั่งอยู่ป่าช้า ดึกๆมาไม่มีใครหรอก เงียบใครเงียบมันก็อยู่กุฏิใครกุฏิมันเอาไปนะนะ เงียบเลย นั่นแหละเดี๋ยวไปฝึกเดี๋ยวก็ได้ไปหลายๆอย่างนะได้เข้าใจหลายๆอย่างพวกเราไปติดไปไม่ไปติดอาตมาไปไปสงสัยหรอกอย่างพระเตยุทธไปได้นั่นนะ ได้ฌานฤาษี อาตมาก็ผ่านมาแล้วฌานฤาษีนะ มันมีความสุขจริงๆนะถ้าท่านไปติดน่ะอาตมาเคยติดมาก่อนละเราเข้าใจถ้าคนอื่นไม่ถ้าคนอื่นไม่มีสภาวะจะไม่เข้าใจท่านนะนะ ท่านจะ มันจะมีความสุขมากอยู่นั่นนะท่านไม่เคยได้
ไม่คะมันเป็นของใครคะ แล้วนึกขึ้นมาได้ มันเป็นสายที่ว่าทิ้งกามมาอยู่ฝ่ายอัตตาใช่ไหมคะเป็นอัตตกิลมถานุโยค
อ่า เออนั่นแหละ
มันสุดโต่งไปทาง
ตัวตวงไปสองฝั่งไงท่านท่านท่านทำงาน
กามไม่เอา
สายการงานท่านเบื่องานเบื่ออะไรท่านก็ ไปเข้าตัวนั้น
ไปเข้าตรงนั้น
กลับตัวนั้นอาตมาอาตมาเข้าใจแล้ว มันมันมีความสุขจริงๆนะท่านไปได้นะนั่งทั้งวันทั้งคืนท่านก็จะชอบอยู่อย่างนั้นนะแต่แต่มันไม่ได้อะไรหรอกเสียเวลา คือมันไปเสียแต่เราไปบอกอาจารย์ไม่ได้นะเพราะว่าท่านบวชก่อน เป็นพันเตต้องเคารพเหมือนทหาร จะไปว่าพันเตไม่ก็นี่ก็เล่าให้ฟังเฉยๆว่าพวกเราอย่าไปเสียเวลา ไปอย่างนั้นตรงมาเรียนมรรคองแปดอย่างที่พ่อครูสอนเนี่ยนะ อยู่กับหมู่กับกลุ่มของเราเนี่ยมันจะอ่านกิเลสออกเจอผัสสะเจอโน่นเจอนี่มามันเป็นของจริงที่เราจะต้องมาฝึกปฏิบัติเรียนรู้ปริยัติแล้วก็เอามาภาคปฏิบัติชอบใจไม่ชอบใจรักใครชังใครมันก็อยู่นี่แหละทำให้เราได้เห็นกิเลสของเราออกมา ถ้าเราไปนั่งมันจะเดือดร้อนอะไรก็อยู่ใครอยู่มันนะให้คุณไปอยู่จุดนี้นะอย่าให้มือถึงกันนะเวลา ไอ้การก็ให้ไปอยู่คนละจุดคนละจุด พระข้างนอกก็ยิ่งไปห่างกันเป็นนนนะไม่ให้เห็นกันเลยนะนะไปฝึก มันจะได้ประโยชน์อะไรมันก็ได้ไม่ได้ผัสสะพวกเราเนี่ยได้ ได้ได้ทั้งสภาวะได้ทั้งอะไรพวกเราเนี่ยแต่ละคนนั้นหลายปีผ่านมาอย่าคิดว่าคุณไม่ได้อะไรคุณฟันรักนะ เราได้ทุกคนเนี่ยได้ทุกคนเลย ผู้มีมรรคผลย่อมทนอยู่ได้เนี่ยทนมาได้ยังไงใช่ไหม มัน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 อยู่เฉยๆมันไม่ได้อยู่เฉยๆนะ
จริงหรือเปล่า
อ่า พวกเราอยู่เฉยๆมันไม่ได้อยู่เฉยๆหรอก มันก็ขัดกันอยู่นั่นแหละพวกเรามันชอบขัดกันขัดขัดกันไปจนเลื่อนเลย <laughs> มันกลมคือต้องขัดกันขัดเกลากันนะอ่าขัดเกลากันเนี่ยตัวขัดเกลาคุณตัวที่ขุมทรัพย์ตัวบอกกันเนี่ยตัวขัดกันเนี่ยอย่าคิดว่ามันไม่ดีนะมันดีมันทำให้เรางามขึ้นดีขึ้น เนี่ยนะตัวองค์ประกอบสิ่งเหล่านี้นะคือการที่เราได้พัฒนาจิตวิญญาณของเราเราจะตามพ่อครูไปเนี่ยได้ไม่ได้ก็เราให้ทนกับหมู่กับกลุ่มให้มันได้เนี่ยอ่าฝากไว้แค่นี้ก่อนเจริญธรรมทุกๆคน
สาธุ หมดเวลาพอดีเออ
ขอบพระคุณค่ะ
อ่ามีพระเรื่องในธรรมกัน